สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ วันนี้นะครับข้อมูลที่เราเอามาฝากกันเนี่ยมีประโยชน์มากๆครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังสนใจ จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาติดบ้านไว้สักคัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ครับ นั่นก็คือเรื่องของหัวชาร์จนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะพาไปดูกันครับว่าหัวชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีกี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทสามารถชาร์จไฟได้แตกต่างกันอย่างไร ไป Need to Know กันเลยครับ
หนึ่ง การชาร์จแบบธรรมดา การชาร์จไฟจากการต่อจากเต้ารับภายในบ้านโดยตรง มิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านต้องสามารถรองรับกระแสไฟฟ้าขั้นต่ำ สิบห้า แอมป์ ต้องได้รับมาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานระยะยาว การชาร์จในลักษณะนี้เป็นการชาร์จจากไฟกระแสสลับ จึงใช้ระยะเวลาในการชาร์จมากขึ้นกว่าการชาร์จแบบ wall box อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง โดยหัวชาร์จที่ใช้เป็นดังนี้ครับ Type หนึ่ง นะครับ เป็นหัวชาร์จที่นิยมใช้ในทวีปอเมริกาเหนือ และประเทศญี่ปุ่น เป็นหัวชาร์จพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ ใช้แรงดันไฟฟ้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ Type สอง หัวชาร์จที่นิยมใช้ในแถบทวีปยุโรปและประเทศไทย เป็นหัวชาร์จพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ รองรับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สอง การชาร์จแบบรวดเร็ว แบบมี wall box การชาร์จแบบรวดเร็วนะครับ ในบ้านเราเรียกว่า wall box เป็นการชาร์จไฟด้วยกระแสสลับ เช่น ตู้ชาร์จติดผนังที่ถูกติดตั้งตามบ้าน หรือห้างสรรพสินค้า การชาร์จแบบรวดเร็วนี้นะครับ จะใช้เวลาชาร์จมากกว่าแบบด่วนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับกำลังไฟของเครื่องชาร์จ wall box ขนาดของแบตเตอรี่ และสเปคของรถด้วย ทั้งนี้การชาร์จจาก wall box นะครับ สามารถชาร์จได้รวดเร็วกว่าการต่อจากเต้ารับภายในบ้านโดยตรง โดยหัวชาร์จที่นิยมใช้นะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง แบบคือ Type หนึ่ง เป็นหัวชาร์จที่ใช้กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศญี่ปุ่น Type สอง เป็นหัวชาร์จที่นิยมใช้กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในแถบทวีปยุโรป และในประเทศไทย สาม การชาร์จแบบด่วน การชาร์จแบบด่วนหรือ Quick Charge ในรถยนต์ไฟฟ้า ต้องชาร์จด้วยไฟกระแสตรงเท่านั้น โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที ขึ้นอยู่กับความจุพลังงานแบตเตอรี่ ความเร็วจากแหล่งจ่าย และความเร็วในการรับพลังงานของรถยนต์แต่ละรุ่นด้วย การชาร์จแบบด่วนนี้นะครับ เหมาะกับผู้ที่ต้องการความรวดเร็วในการชาร์จ ซึ่งประเภทหัวชาร์จของ Quick Charge ได้แก่ CHAdeMO จี บี ที และ ซี ซี เอส หัวชาร์จ CHAdeMO เป็นคำย่อครับ ย่อมาจากคำว่า Charge the Move แปลว่าชาร์จไฟแล้วขับต่อไป จึงเป็นชื่อระบบชาร์จไฟแบบเร็วสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งระบบ CHAdeMO มีการใช้แพร่หลายในประเทศญี่ปุ่นครับ หัวชาร์จแบบ จี บี ที นะครับ เป็นหัวชาร์จที่ประเทศจีนเป็นผู้พัฒนาขึ้นสำหรับใช้ภายในประเทศนะครับ เพื่อตอบรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วในเมืองจีน หัวชาร์จแบบ ซี ซี เอส ที่ย่อมาจาก Combined Charging System สามารถแบ่งย่อยออกได้อีกเป็น สอง ประเภทครับ คือ หนึ่ง ซี ซี เอส Type หนึ่ง เป็นหัวชาร์จที่ใช้กับรถยนต์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ลักษณะของหัวชาร์จมีขนาดเล็กกว่า ซี ซี เอส Type สอง และรองรับแรงดันไฟฟ้าที่ สองร้อยถึงห้าร้อย โวลต์ แล้วก็ สอง ครับ ซี ซี เอส Type สอง เป็นหัวชาร์จที่นิยมใช้ในทวีปยุโรป หัวชาร์จประเภทนี้จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ และมีกำลังไฟมากกว่าหัวชาร์จ ซี ซี เอส Type หนึ่ง ในประเทศไทยก็นิยมใช้หัวชาร์จประเภทนี้ครับ
แล้วกลับมา Need to Know กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ